American dream.
สวัสดีครับ วันนี้ nontok จะพามาดู ID เซิร์ฟอินเตอร์อีกแล้วนะครับท่าน วันนี้เราจะพามาดูกันที่โหมดปีนหอนะครับ โหมดปีนหออันใหม่ อันไหนล่ะ นี่ อันนี้ มันจะมีด่านง่ายกับด่านยากนะครับ อันนี้ผมกดที่ด่านยาก อันนี้เป็นไอเทมที่เอาไว้อัพ ribbon นะครับ ซึ่งอันนี้ผมยัง drop ribbon ไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า ribbon มัน drop ตรงไหนนะครับ drop จากไอเทมไหน เดี๋ยวขอกดซื้อ buff ก่อน เพราะงั้นเดี๋ยวสู้ไม่ได้ ก็อันนี้พลังขั้นต่ำม่อนในด่านมันมีอยู่นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะขี้โกงเอาเรื่องเหมือนกันครับ มันจะต่างกับปีนหอโหมดธรรมดานะครับ ปีนหอโหมดธรรมดาเนี่ยมันประมาณสัก 7-8 ล้าน นี่ก็ผ่านได้ยันสุดแล้วครับ แต่อันเนี้ยด่านยากอะ่ะ มันประมาณ 13 ล้านขึ้นนะครับ ถึงจะผ่านหมด ขนาดของผม 15 ล้านเนี่ย บางทียังปีนไม่สุดเลยนะครับ แล้วมันจะเป็นกับยังไงอะเป็นเพื่อนในเซิร์ฟเรานี่แหละ ที่มายืนเป็นบอทให้เราตีนะ แต่พลังของเขาอะมันจะยังไงอะไม่เหมือนกับของจริงนะครับ บอกไว้ก่อน ก็เหมือนกับปีนหอปกติครับ แต่มันยากขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งประมาณ2เท่าครับ <laughs> ยากกว่าเดิมประมาณ2เท่านะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่า ribbon มัน drop ตรงไหน เข้าไปดูในเป้นะครับ เมื่อกี้เรารับของมาแล้วใช่ไหมกดซีเป้มันจะ drop ได้จากตรงนี้นะครับ ribbon เฉพาะหีบอันนี้นะครับ ถึงจะสามารถ drop ribbon ได้นะครับ เฉพาะ2อันนี้ มันก็จะมีสีฟ้าสีม่วงสีทองเหมือนกันนะครับ การจะ drop อันนี้ผมยัง drop ไม่ได้นะ ribbon มันจะใส่ตรงไหน ใส่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ribbon ผมยังไม่มี ซึ่งเดี๋ยวถ้าใส่ได้เมื่อไหร่แล้วจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ คลิปนี้จะให้ดูโหมดนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเพื่อนในด่านนะครับไอ้เพื่อนในไอ้นี่เราอะเพื่อนในเซิร์ฟเรา ก็จะมีแบบหลากหลายมากนะครับ อันนี้เราเลือก auto ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าพลังเราฉิวเฉียดเงี้ยนะครับของผม15 ล้าน ของเขา12 ล้าน พลังเฉลี่ยมันจะอยู่ที่13 ล้านนะครับ 13-14 ล้านนะประมาณนี้เพราะงั้นอย่าพลาดซื้อ buff เลยเชียวครับ เบอร์รี่ ผมแนะนำเป็นเบอร์รี่เคียโร่หรือเบอร์รี่พิษนะครับสำหรับโหมดนี้นะ เพราะของเขาก็จะมีโล่อยู่ อย่างที่บอกครับเป็นเพื่อนในเซิร์ฟเราเอง อันนี้ต้องกดมือแล้วเจอบอส ปล่อยเฉยโอ้โห แม่เจ้า <laughs> ลองดูครับ ไหวไหม โดนไป2ดอกแล้วนะ ลงมาอีกทีผมยิงตายเลยนะ ผมได้ยิงลูเกียแล้ว อ่ะทำไมไม่ได้ยิงล่ะ เดี๋ยวมันก็บินหนีอีก อ๋อ ติดแช่แข็ง ยิงตัวนี้ไปก่อน1ที แล้วก็มายิงบอสอีก1ที ตายไหม พอดีครับ นี่เราก็ใช้นี้ ฮิว ใส่เกราะ แล้วก็ยิงพิษเข้าไป นี่รอครูดัก อ๋อ ติดไอ้นี่ ติดบัฟอมตะ ถ้าปิดบัฟอมตะเราไม่ยิงครับ เรายิงตอนนี้ ไม่ตายอีก เจ้า เอ้า ตายได้แล้ว ไม่ตายอีก นี่ครับ โอทองมันน่ารำคาญตรงนี้นะครับ ตายยากตายเย็น เมื่อกี้ลูเกียไททันนะ ที่เห็นนะบินทีมาชาโดหายเลยอะ มาชาโดกิเลียติน่า <laughs> โหจริงครับลูเกียไททัน ใครปั้นอยู่ก็ปั้นยาวๆเลยครับ ผมจะเปลี่ยนทีมแล้วนะ พอเมื่อกี้ตายไปแล้ว อันนี้จะเป็นสู้3ทีมนะครับ เราใช้ทีมเดียวสู้3ทีมนะครับ เหมือนจะโกงเลย อันนี้ผมขออนุญาตกดมือนะ กระดอนปีศาจด้วย ให้ติดสถานะด้วยก่อน ก็เวฟที่มี ม่อน3ทีมอย่างนี้นะ status มันจะน้อยนะครับ พลังเยอะจริงแต่ status มันน้อยนะครับ นะครับผ่านไม่ยาก มันจะมีปัญหาก็ ตรงเวฟสุดท้ายนี่แหละ เราใช้สมาธินิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวตายซะก่อน ไอ้พวกเนี้ยมันบางก็จริงนะแต่ damage มันดีนะ บอกไว้ก่อนเลย ถ้า speed เราไม่ดีจริงหรือเรายืนไม่ได้ จะผ่านไม่ได้นะครับนี่เรารอซื้อเพิ่มฟื้นชีวิตเพื่อนเรา นี่ไอ้พวกที่ตายนี่มันก็ฟื้นไปแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับฟื้นไปแล้ว มีเลือดครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปซื้อเลือดอีกทีหนึ่งก็เลือดเต็มหลอดนะครับ แล้วพลังเขาจะอยู่ประมาณ13ละเจอลูเกียไททันอีกแล้ว ตายไหม ฮ่าฮ่า อันนี้ไลโคร่างทองนะกับเดก้าร่างทอง ซึ่งไอไลโคตัวเนี้ยอย่างที่ผมเคยบอกอะ่ะ มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆเลยอะ เราแทบไม่ได้ตีเลยนะครับ มันสะกดเราชาล้างไม่ได้ด้วย ลด speed ที 25% น่ะลดเยอะเอาเรื่องอ่ะ เขาทำแปลกๆ <laughs> เหมือนจะเป็นแบ็คไวท์นะ <laughs> อย่ามองผิดเป็นแบ็คไวท์นะครับไม่ใช่นะครับ เป็นมดดำกับไวท์ครับ ไม่มีเลือดให้ซื้อ ก็เลือดที่เราจะซื้อนะเราซื้อต่อเมื่อ ในทีมเราเลือดเหลือน้อยนะครับหรือว่ามีตัวที่มันตายไปนะครับมันสามารถฟื้นชีวิตม่อนของเราได้นะครับที่ตายไป อันนี้ไม่ต้องใช้เบอร์รี่ก็ได้ ก็น่าจะใกล้ถึงเวฟสุดท้ายแล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปลอง drop ให้ดูนะว่ามัน drop ยากจริงไอ้ drop ribbon เนี่ย แต่ถ้าได้มาติดสักดอกหนึ่งนะ พลังเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยครับ สำหรับ ribbon นะ ผม drop มาเดือน drop ไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้ ลูเกียร่างทองธรรมดานะครับไม่ใช่ไททัน ดูแสงนะครับแสงมันจะไม่เหมือนกัน แสงเขียวกับแสงแสงทองกับแสงม่วง ยังไงดีซื้ออย่างนี้ดีกว่า เราจะได้มีตัวเสริมอันนี้คือชั้นสุดท้ายแล้วครับชั้นสุดท้ายจะเป็นอย่างนี้นะครับ บางทีก็เป็นมาชาโดร่างทองนะ เคยเจอเป็นฮูป้ามาเลย <laughs> นี่ครับทีมยอดฮิต เครื่องบิน2ลำ นะถ้า เราจัดทีมดีๆอ่ะมันก็ไม่ยากเกินไปนะครับถึงจะเป็นด่านยากก็เถอะ รับของรับของ เดี๋ยวจะไปลอง drop ดูเผื่ออัดคลิปแล้วจะ drop ได้ <laughs> แต่ drop ยากมากครับ drop ยากจริง ribbon เนี่ย เอากดผิด แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูร่างทองที่มาในเซิร์ฟนอกนะครับ drop อันนี้ก่อน drop ทีละอัน ลุ้น ไม่มีได้แต่ประทัดมาแล้วหนึ่งอันนี่แหละ ribbon ได้มาแล้วหนึ่งอันนะครับ โอ้โหก็จะ drop ได้เดี๋ยวไปลองดูว่าใส่ตัวไหน โอ้โชคดีจังลูกนี้อัดคลิปตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้โห ไปดูก่อนใส่ตัวไหนได้ นี่ไง ribbon มาแล้ว ใส่ให้บอสเลยดีกว่า นี่ไงใส่แล้ว นี่เราก็จะอัพ นี่ครับมันใช้ไอเนี่ยในการอัพนะ เดี๋ยวแป๊บนึง รูดแท็บก่อน มันใช้ไอ้นี่ในการอัพนะครับ โอ้โหก็จะ drop ได้ แม่เจ้า ยากเย็นแสนเข็ญ มันใช้ผมเรียกอะไรนะจานข้าวหมา จานข้าวหมาเพราะมันสภาพคล้ายๆ ใช้จานข้าวหมาในการอัพนะครับไหนล่ะ นี่ใช้จานข้าวหมานะครับในการอัพ เดี๋ยวจะไปลองอัพกันดูเลยนะครับ เราใส่ริบบอนไปแล้ว แล้วก็เอาไปอัพ นะครับอัพไปเลยรัวๆ นี่ครับพอเราได้ริบบอนแล้วเราก็จะโหดเลยครับ เต็มยัง เต็มแล้วหนึ่งอัน นี่เราก็มาเลือกอัพอีก เบิ่มรัวๆครับ เราก็เลิกที่จำเป็นต้องใช้ก่อนนะครับ สำหรับบอสเนี่ยมันเน้นถึกใช่ป่ะก็อย่างที่เห็นผมเน้นเลือดก่อนแล้วก็มา speed ซึ่งบอสมันจะเน้นอยู่2อย่างนะครับ เลือดกับ speed แล้วป้องกันมาทีหลังป้องกันกับโจมตีโจมตีในทีหลังสุดเลย เพราะ skill มันการันตีค่าตายอยู่แล้วนะครับ มันคืออะไรทำไมมันขึ้น fail ด้วย อ่ะ อ๋อมันสุ่มเหรอ สุ่มอัพได้กับอัพไม่ได้อย่างนี้เหรอ มันถึงได้ขึ้น fail เนี่ย อ๋อ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอันแรกนะครับที่ผมอัพ เต็มแล้ว โอ้แหลกแหลกแหลก เนี่ยครับเวลา patch หลังๆไปแล้วข้อมูลมันเยอะใช่ป่ะ มันจะแหลกเรื่อยๆแหลกเรื่อยๆเลยนะ <laughs> แต่ผมยังไม่เข้าใจสีมันนะเพราะอันนี้เป็นอันแรกที่ผมอัพเลยเนี่ย fail อีก fail to charge เดี๋ยวขออัพ ribbon ก่อน fail อีก มันจะเหมือนกับตอนที่เราไปฝึกไอเนี่ยครับที่เล่นจากโหมดป่าไม้อะ ที่เราไม่ใช้ตั๋วนะ มันจะมีโอกาส พลาดประมาณนี้ครับ ในการสุ่มว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมยังสงสัยว่า ไอ้ประทัดมันใช้ทำอะไร เต็มแล้ว ยังหาที่ใช้ประทัดไม่เจอนะครับประทัดมันใช้ทำอะไร อัพไปก่อน แหลกบ้าเลือดเลย <laughs> เดี๋ยวของเซิร์ฟไทยก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละครับเพราะข้อมูลเกมมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใครที่ Android ไม่ถึง 6 เนี่ย จะค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับ และยิ่งถ้าแรมน้อยๆแรม กิกเดียวเงี้ย จะเล่นลำบากนะครับไปหลังๆแพ้หลังๆเนี่ย เพราะข้อมูลมันเยอะมากๆครับ พื้นที่3กิกน่าจะ3กิกกว่าแล้วล่ะ แต่ตัวเกมมันพื้นที่มันไม่ถึงกิกนะ แต่พอเราโหลดแพทมาแล้วเนี่ย มันเป็น3กิกกว่าเลยนะ เต็มยัง เต็มแล้ว เราไปอัพตรงไหนได้อีก อัพตรงไหนได้อีก ตรงนี้คืออะไร โอเค ก็เลือกแล้วไง อ้าวไม่ได้ อ๋อ นี่เป็นเลือกขายครับ หรืออะไร พี่จะเลือกริบบอน อ๋อ มันต้องถอดออกมาก่อน งั้นเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ให้ของเหลือแล้วค่อยมาลองตรงนี้ เดี๋ยวเผื่อมันเป็นขายเดี๋ยวซวย <laughs> ยิ่ง drop ยากๆอยู่ เดี๋ยวค่อยมาลองกัน ตอนนี้เขาอัพไปก่อน ผมไม่รู้นะถ้าอัพเต็มทุกหลอดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงมั่ง อย่างที่บอกครับเป็นอันแรกเลย ส่วนเปิดคุณสมบัติที่3คงต้องรอไอ้นี่ครบก่อนนะครับ ของผมยังไม่ครบ มัน drop ได้แค่อาทิตย์ละครั้งเองนะครับ ถ้าตัวไม่โหดจริงก็เต็มยากครับ แต่ว่าประทัดกับดอกไม้มันก็น่าจะเอามาทำแถวๆนี้แหละ fail อีก fail อีก นี่ไงประทัดมันใช้ตรงนี้ นี่ ก็คือต้องอัพให้เต็มหมดก่อนนะครับ อันนี้ดอกไม้ ประทัดกับดอกไม้นะครับ ใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดข้ามไปปั๊บ นี่เลื่อนขั้นไปแล้ว เห็นไหม เราก็อัพได้อีก นี่ประมาณนี้ครับ งั้นไอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นขายแล้วล่ะ <laughs> ดีนะไม่กดขายไป <laughs> เกือบซวย เกือบซวย ดีนะ เราใจเย็นไว้ก่อน ไม่งั้นงานงอกแน่ๆ นี่เราเพิ่มมาเท่าไหร่แล้ว เพิ่มมาเกือบแสนแล้วนะ เฟลตลอด เดี๋ยวค่อยมาอัพให้ดูดีกว่านะครับ เอ้ย เดี๋ยวค่อยมาอัพทีหลัง เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเลือด 14 ล้าน ขออีกสักหน่อยให้เลือดถึง 15 ล้านก่อน อ้าว fail เลย fail อีก fail อีก นิดนึง ถึง 15 ล้านยัง fail อีก น่าจะถึงนะครับ อ่ะไม่ถึงอีก เยีย งั้นเดี๋ยวค่อยทีหลังดีกว่าเยอะแล้ว มันจะนานเกินไปเครื่องมัน lag ด้วยแหละ อันนี้กิจอันต้านะครับ มีเหมือนของเซิร์ฟไทยนะครับ ส่วนวงล้ออย่างที่เคยบอกนะครับมาล็อกที่520นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวพาไปดูร่างทองนะครับ ที่จะแนะนำเลยที่มันเพิ่งมานะ นี่ ที่รอกันมานานนะครับ สำหรับ skill ของมันนะครับ แนะนำเลย อันนี้ ulti ของมันนะครับ มีโอกาสติดคีสูงแล้วถ้าติดคีเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายอีก 50% นะครับตีโดนโปเกมอนที่บินดำน้ำเจาะดินได้นะครับ แล้ว damage ของมันอ่ะ210เลยนะครับ เพิ่มแบบอลังการปกติมันก็แรงอยู่แล้วใช่ไหม ulti ของมันเนี่ย แล้วก็อันนี้ skill ไฟฟ้าที่ว่าแรงๆนะ มองข้ามป้องกัน แล้วก็ตีนะครับมีโอกาส ให้ติดชาด้วย แล้วก็อีกอันนึง skill เหล็ก skill เหล็กเนี่ยมันจะเพิ่มเวลาเราออก skill เหล็กนะมันจะเพิ่ม damage ให้อีก 50% มีผล3รอบนะครับอันนี้ก็คือจะเหมือนกับตัวธรรมดานะ ส่วนอันนี้ Quick Attack เรียกอะไรนะ Volt Tackle ใช่ไหม อันนี้ก็คือจะเพิ่ม speed 25% นะครับจะดีกว่า ตัวธรรมดาอยู่นะครับตัวธรรมดาเพิ่ม 10% หรือ 15% แหละตัวนี้เพิ่ม 25% เลยนะเพิ่มค่อนข้างเยอะเพิ่ม speed นะครับ แต่อันนี้คุณสมบัติ ก็คือมันจะเพิ่ม speed ให้โปเกมอนในทีมนะครับเพิ่ม speed เพิ่มโจมตี 30% นะครับและอีกอันนึงก็คือมันจะ copy นะครับ copy อีกฝั่งหนึ่ง copy ทั้งหมดอะก็คือ copy SPC ATK copy SPC DEF แล้วก็ copy speed 20% นะครับมาให้ของเรานะครับ อันนี้คุณสมบัติแรก คุณสมบัติแรกใช้ดาโก้นะครับคุณสมบัติ2จะใช้อันนี้ก็ได้นะครับต้านทานธาตุดินนะครับ หรือจะใช้อันนี้ก็ได้เวลาโดนไฟฟ้าแล้วเพิ่มพลัง 20% นะครับ ใช้อันนี้ก็ได้อันนี้ตัวแนะนำเลยนะ ผมรอเลยล่ะตัวนั้นอะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ที่คนถามหามานะครับทาปูฟินี่ ซึ่ง skill ของมันอ่ะ มันจะแรงจาก ตัวธรรมดาของมันนะแล้วก็หลักๆเลยอ่ะมันจะเป็น ยังไงอ่ะ ลด damage ของอีกฝั่งหนึ่งทำให้เราตีไม่เข้านะครับ อย่างอันเนี้ยมันจะเปลี่ยนธาตุอีกฝั่งหนึ่ง เป็นม่อนธาตุน้ำนะครับแล้วก็ ลดความเสียหายอีก 50% ก็คือลด damage ลงเราลงอ่ะ 50% เอ้ยลด damage ม่อนที่โดนนะ 50% ลดไปครึ่งเลยอ่ะ แล้วก็มาอีกอันนึงเป็น skill น้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลด damage เหมือนกันนะครับ หลักๆเลยจะเป็นลด damage เราจะตีมันไม่เข้า แล้วก็อันนี้เป็น buff Fairy นะครับ ก็ไม่ต่างกันเยอะนะครับ buff Fairy อันนี้คือ skill Fairy นะครับ จากปกติมันคิด ตามเลือดแค่ 10% หรือ 15% นี่แหละ แต่ถ้าเป็น skill นี้นะ ร่างทองอ่ะ จะคิดตามเลือดอีก 25% นะครับ ก็คือมันจะตีเหมือน2เด้งอ่ะ ตีด้วย APC รอบหนึ่ง แล้วก็ตีด้วยเลือดอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นตี2ทีนะประมาณนี้ ยิ่งเลือดแรง ยิ่งเลือดเยอะ ยิ่งตีแรงนะครับสำหรับตัวนี้ เนี่ยที่ว่ามันแรง skill นี้แหละ skill Fairy แรงเวอร์เลยอ่ะ แล้วก็ passive ก็ไม่ต่างกันเยอะครับ ต้องอยู่คู่กับเซนอาร์ตนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ2ตัวที่แนะนำนะ ส่วนไลโคก็น่าจะหาดูในเซิร์ฟไทยได้นะ แล้วก็อีกอันนึง เดียก้า เดียก้าอยู่ไหนอะ ไม่ใช่นี้ เดียก้า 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 อันนี้ไอ้นี่นะ ชื่ออะไรนะเอนไตคือ ไหนละเดียก้า อันนี้ไคโอก้าตัวใหม่ กาดอนปีศาจ นี่ไง ตัวนี้ไพมอนเดียก้านะครับ คนละตัวกับเดียก้าตัวนี้นะ คนละตัวกัน เดียก้าตรงนี้ผมแนะนำให้ทำไปทางไททันเลยนะ ร่างไททันเดียก้า นี่ไง ยังโหดครับบอกเลย ผม เคยเจอมาทีตอนข้ามเซิร์ฟ โอ้โห โหดจริง skill เหล็กนี่อลังการมาก ก็น่าจะอีกหลาย patch นะครับ ส่วนตัวไพมอนเดก้าเนี่ย ดูความเท่ของมันนะ เท่มาก ผมก็เจออยู่ครั้งหนึ่งน่าจะอัดไม่ถึง ก็เดี๋ยวไว้จะ เจอแล้วจะมาบอกอีกทีนะครับ แต่ที่แนะนำจริงกับปิกาจูเลย อันนี้คือผมชอบส่วนตัวเลยนะ เด็ดมาก จัดทีมก็จะเป็นโคโค่ โคโค่ร่างทอง ไหนละโคโค่ โคโค่อยู่ไหน นี่ไง โคโค่ร่างทองนะครับ ก็คุณสมบัติ skill ไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ ไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ แต่ skill Fairy ที่เด็ดๆเลยนะ ไหน skill Fairy ไฟฟ้า ไฟฟ้า นี่ skill Fairy นี่ครับ เพิ่มความไอคิดตามเลือดอีก 15% นะครับ แล้วก็บวก ATK ด้วย ก็คือมันจะตีเหมือน3รอบนะ 3เด้งเลยก็คือตีตาม ATK ตีตามเลือด แล้วก็ ATK อีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ หรือไม่ใช่ ใช่อย่างที่บอกมันตี3เด้งนะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นตีหมู่ ซึ่งปกติ skill ฟ้าผ่าเนี่ยมันก็แรงอยู่แล้วนะ skill Fairy เนี่ย ครับ คลิปนี้ก็เนิ่นนานมาพอสมควรแล้วครับ จบเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับผม